พวกมึงแน่ใจแล้วนะในที่สุดวันนี้ก็มาถึง4ปีที่กูหนีทหารมา4ปีที่แม่กูแจ้งเกิดช้า4ปีที่ผ่อนนเรื่อยมาแล้วก็ถึงเวลาจับใบดำจับไใบดำจับใบดำจับใบดำอุ้ยชอบพีมากเลยค่ะใช้เลยถ้าเต้นแบบนี้ back อ p h i g อุ้ยแม่งไม่ทักกูเป็นสามโทนไปเลยล่ะ เตียม,<า>ม,มไม่อยากเป็นทหารเป็นทหารมังเสียหายเลยเดี๋ยวปกประจำากามื่อไหร่ียจะขอนางงามจักรวังให้เป็นเมียหรือเลยใครแล้วเตียนอตาลีเอา้พาพาลดอใช่ไม่ว่าเอาเหรอเอา้าอียังไม่ได้เลือกกันหรอเหงแข็งหักนึกว่าเลิกแล้ว ให้นะการเป็นทหารนะ่ะต้องเป็นสุดขพบรูดในค่ายเป็นเสือร้ายในสนามรบสั่งยังไงต้องได้อย่างนั้นเอาจากลกเลยรีบไปจีบแล้วชักชาเดี๋ยวหมาก็ข่าไปแดกหรอกจะมาจีบฉันเหรอจะบ้าแล้วตัวเธอใครจะมาจีบสวยก็สวยขาวอวบจมูกโด่งลูกครึ่งอย่างนี้พูดอะไรไม่รู้ปาก,กวามอะไรนี่มาเตะตัดขาล่วงเลยอีนี่นี่อ้าวนี่คือพลทหารเอก ไอเรื่องติดคุกก็เป็นอาชีพของเขากตานี่คือพิมพเขียวของเรือนจำทั้งหมดที่เราจะต้องหนีไปด้วยกันภูมิใจหรือเปล่าที่มีลูก้องชลาดแบบนี้ชาเอ้ยชาคนทหารแน่ตาไม่หวานชวนสาวอิงอ่อนชาเอ้ยชาคน ามาวา um. งข,ข้างาบอนกลางคืนพอเพื่อนนิทาเอาลูกดาลามาวางข้างบอนยิ้มกับรูปจูบกระดาษเอายิ้มกับรูปเวลาคนเรามั่นกันทำไมถึงส่วนหวนที่นิ้วนางก็เพราะว่านิ้วนางอะนะมันมีเส้นประสาทอะที่เชื่อมไปถึงหัวใจของเราถ้านิ้ว2นิ้วนี้ได้ออกจากกันไม่ได้แสดงว่าหัวใจของเราติดกันไม่ออกอะเธอเล่าฟัง Send it